หลุดจองกันมาอีกแล้วกับ โตโยต้าวีออส 1.5 ตรงนี้นะครับผมนะโฉมยอดฮิตโฉมยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับผมนะได้สีขาวสวยๆแบบนี้กันไปเลยนะครับนะ ขึ้นชื่อว่า วีออส คำนี้ต้องมาอึดถึกทนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่า นี่นะครับผมนะข้างหน้านะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมนะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาในโคมแบบนี้พร้อมไฟ daytime คาดเต็มโคมมาให้แบบนี้เลยนะพี่นะแล้วนี่ไฟ daylight มีให้นะหล่อๆสวยๆเลยนี่สตาร์ทเครื่องไว้นะคันนี้นะแล้วพี่ฟังเสียงเครื่องนะเงียบกริบเลยนะครับผมนะ ยังได้ไฟตัดหมอกจากโรงงานมาให้ในส่วนของด้านหน้านะครับที่ระบายอากาศด้านหน้าเห็นไหมว่าจะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่โฉม gen 4มองไงก็หล่อนะครับผม หล่อๆแบบนี้นะครับผมนะราคาดีๆนะดูคลิปให้จบนะครับผมนะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะนี่ล้อแม็กอัลลอยนะลายให้สวยแบบนี้นะครับผมนะเราพร้อมกับเบ้าโตโยต้า มีให้เท่ๆเลยดูยางนี่ดอกหนาๆแน่นๆแบบนี้นะออกไปบอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรขับใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับผมนะแล้วนี่ กระจกมองข้างนะครับผมนะปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะครับผมแบบนี้แล้วด้านในนะครับผมนะยังได้ปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะ โอ้โหมาในออปชั่นเยอะแยะขนาดนี้นะครับผมนะนั่งได้นี่กระจกนะครับผมนะนิรภัยมาให้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมพามาดูด้านในกันหน่อย ภายในนะครับผมนะคุมโทนด้วยกับสีดำ สวยๆแบบนี้นะแล้วตรงประตูนี่ เป็นสี pink gold สวยนะพี่คันนี้สวยมาก นะดูน้องคอนโซลตรงนี้ ได้แอร์แบ็ก3ใบนะคันนี้ นี่ไง pink gold สวยมากนะครับผมนะ ดูเบาะฝั่งนี้ก่อนเลยเห็นไหมว่าไม่มีรอยฉีกขาด หรือรอยแตกร้าวเลยนะครับผมนะเบาะทรงดีๆหนาๆนุ่มๆแบบนี้กันไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างนะพี่ นี่โครงสร้างสวยๆแบบนี้ พี่เห็นรอยเม็ดอาร์คไหม เรียงเป็นแถวแบบนี้นะบอกให้รู้ว่า รถค่อนข้างสวย สวยได้แหละนะ แล้วก็เพจ ปี19ตรงปีแบบนี้ นะครับผมนะแล้วก็ได้นี่น็อต เห็นไหมโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ นะไม่เคยโดนประแจนะให้รู้ว่าคันนี้เดิมมากเดิมจริงๆนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับผมนะเห็นไหมว่าเป็นเบาะทรงดีๆนะหนานุ่มๆแบบนี้นะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดรอยแตกร้าวเหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วตรงนี้มีที่เก็บสัมภาระได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วที่วางแก้วมีให้นะ ส่วนหัวหมอนครบ3ใบนะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดเลย นะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างสวยๆหนึ่งคันนะคันนี้ โครงสร้างสวยๆหนึ่งคัน เห็นไหมว่ารอยเม็ดอาร์คเรียงมาให้แบบนี้ สวยมาก สวยมากนะคันนี้นะ นี่ครับผมนะแล้วดูตรงใต้ศูนย์ประตูตรงนี้นะ แม้ว่าไม่มีขยับเลยนะครับผมมาบอกให้รู้ว่า อันนี้โครงสร้างเดิมๆเลยพี่นะแล้วดูนะพี่เหลี่ยมคมสันอยู่ครบมาให้แบบนี้เลยนะ นี่สวยมากนะคันนี้นะ ดูยางหลัง เป็นไงดอกหนาๆแบบนี้นะยางมิชลินด้วยเป็นไง แล้วไปดูซุ้มล้อด้านในนะครับผมนะดูซุ้มล้อด้านใน นี่สวยมากนะ นี่ผมให้ดูละเอียดยิบเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดฝาท้ายจากด้านในก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายจากด้านในก่อนนะพี่ ผมให้ดูด้านหลังที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากนะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากนะวีออส กว้างขวางแบบนี้เลยครับผมนะไม่ว่าพี่จะเก็บกระเป๋าเดินทางหรือเอกสารในการทำงานใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคันนี้ตอบโจทย์เอามากๆเลยพี่ นะแล้วผมให้ดูความเดิม นะนี่รอยเม็ดอาร์ตตรงนี้เห็นไหมพี่ นะครับผมนะแล้วดูน็อตฝาท้าย เป็นไงพี่น็อตฝาท้ายเดิมแบบนี้ เม็ดอาร์ นะครับผมนะแล้วก็มีแผงกันความร้อนด้วยนะข้างหลังนะซื้อกระโปรงกับข้าวแม่บงแม่บ้านใช้ได้หมดนะคันนี้ใช้ได้หมด ดูความเดิมนะพี่ ตรงไฟท้ายคิ้วโครเมียมให้แบบนี้ สวยๆอีกหนึ่งคันเลยนะคันนี้นะนำเสนอเลยนะเสาอากาศอยู่ด้านบนหลังคาแบบนี้นะครับผมนะแล้วดูโครงสร้างด้านขวานะ สวยๆอีกหนึ่งคัน ไงไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบเลยนะครับผมนะแจ่มมากคันนี้บอกเลยว่าแจ่มจัดเลยนะ เราไปดูในบลูเบาะด้านหลังฝั่งขวา หมายว่าไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวเลยนะพี่นะ นี่ที่เก็บสัมภาระด้านเบาะหน้าก็มีให้นะ นะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างฝั่งนี้ก่อน นะพี่ดูโครงสร้างดีๆโครงสร้างสวยๆเลยพี่เห็นไหม นี่ สวยมากคันนี้นะ สวยมากนะครับผมนะ อ้าวหลุดจองมาแบบนี้ต้องรีบนะพี่นะใครหาโตโยต้าวีออสอยู่นะ คันนี้นะตอบโจทย์ผมบอกเลยว่าต้องรีบแล้วนะ แล้วก็มาดู คอนโซลประตูเห็นไหม สี pink gold มาให้แบบนี้ สวยงามมากๆเลยนะ ดูเบาะฝั่งคนขับ เบาะมีลายสวยแบบนี้ด้วยนะพี่ มีลายสวยแบบนี้นะ เนี่ย นะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multi นะฝั่งซ้าย นี่แอร์แบ็ก3ใบตรงพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผมนะแล้วก็ตรงหัวเข่านะของโตโยต้า นะแล้วคันนี้มีระบบการลื่นไถลมาให้ด้วยนะนี่ปรับพับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกด้านในกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็มาดูเลขไมล์คันนี้ 180,000 โลนะพี่นะผมต้องบอกว่าสเปคการเอารถเข้าของบริษัทผมนะเรียงลำดับความสำคัญนะครับผมนะคือหนึ่งเครื่องเกียร์นะหนึ่งคือโครงสร้างนะครับผมนะโครงสร้างต้องดีมากๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างนะครับผมนะสองเครื่องเกียร์ต้องดีมากๆนะครับผมนะถึงเอาเข้ามาขายได้นะส่วนเลขไมล์เป็นองค์ประกอบลำดับที่3เลยนะครับผมนะนี่แล้วได้หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับผมนะโตโยต้าอย่างนี้นะ มีกล้องมองหลังนะครับผมนะแล้วได้แอร์ออโต้แบบดิจิตอลมาให้นะครับผมนะแล้วได้เกียร์ออโต้นะใช้งานง่ายๆนะครับผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนี่เดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยหลังให้ดู นี่เป็นไงชัดมากนะพี่นะ ชัดมากต้องบอกงี้ว่าชัดมากนะ นี่ สวยมากนะคันนี้นะ มีหนึ่งคันนะครับผมนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูในตัวส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง นะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะ รถเครื่องสตาร์ทติดไว้อยู่นะพี่ นะนี่ ดูโอ VVTi แบบนี้นะห้องเครื่องใหม่มากๆนะพี่นะห้องเครื่องใหม่มากๆไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเลยพี่ ครับผมนะ แห้งแห้ง แห้งๆไปเลยแล้วผมให้ดูในส่วนของโครงสร้างนะว่าน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีขยับมาเลยนะครับผมนะเม็ดองเม็ดอาอยู่ครบแบบนี้เลยพี่ นะนี่เรียงมาให้แบบนี้เลย นะครับผมนะ ไม่เรียงมาแบบให้ดูเลย ว่ารถโครงสร้างเดิมจริงๆคันนี้เดิมมากๆนะครับพี่นะแล้วนี่เห็นไหมเสียงเครื่องเนียนๆแบบนี้นี่คือสตาร์ทรถไว้อยู่นะพี่สตาร์ทรถไว้อยู่นะ นี่ครับผมนะระบบแอร์ทำงานดีด้วยนะใครสนใจนะหารถ ใช้งานนะครับผมนะแบบว่าอึดถึกทนนะผม ขอนำเสนอคันนี้เลยนะพี่นะโตโยต้าวีออส 1.5 ตัวมิดนะสีขาวปี 2019 นะราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเครดิตดี พี่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะพี่มาหาผมพี่พกบัตรประชาชนใบเดียวนะ ผ่อนเพียง 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับผมนะหากสนใจโทรเบอร์ 086-347-5341 นะเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ